สวัสดีอีกครั้ง จนได้สินะครับ หลังจากโพสต์ของผมถูกโพสต์ไปเมื่อคราวก่อน ผมไม่ได้คิดเลยนะครับว่าเรื่องที่ผมเล่าไปนั้นมันจะโด่งดังขึ้นมาได้ ดังนั้นผมก็เลยต้องกลับมาเพื่อเพิ่มเติมเรื่องราวอีกสักนิด มาต่อกันที่โพสต์เดิมแล้วกันนะครับ ก่อนอื่นผมต้องขออภัยที่ทำให้ทุกคนต้องรอแบบนี้ นั่นสินะ ดังระเบิดไปแล้วใช่ไหม มันกลายเป็นหัวข้ออิสระไปซะแล้ว ซึ่งตัวผมเองก็อยากจะบอกตรงนี้ก่อนเลย ผมอาศัยอยู่บ้านนอกคอกนา ดังนั้นได้โปรดหยุดตามหาว่าตัวผมอาศัยอยู่ที่ไหนเถอะนะครับ เพราะถ้าเกิดมีนักท่องเที่ยวหลั่งไหลเข้ามากันในช่วงนี้ ผมว่ามันจะดูน่ากลัวมากกว่าเป็นเรื่องดี และนั่นก็คือข้อความตอนต่อไปในโพสต์เรื่องน่ากลัวเรื่องนั้น โคโทริบาโกะ มิติที่หกสุขสยองขวัญกับเรื่องราวเบาๆในวันศุกร์สะดวกคลิปนี้ เราจะมาชมกันต่อกับเรื่องราวของกล่องปริศนาใบนั้น โคโทริบาโกะ มันคืออะไร ใครสร้างมันขึ้นมา สร้างมันขึ้นมาทำไม แล้วเหตุใดมันถึงปรากฏขึ้นมาในยุคสมัยนี้ วิจารณญาณเห็นควรว่าต้องมี เรื่องราวทั้งหมดนี้ มันคืออะไรกันแน่แน่นอนครับ ตั้งแต่เรื่องนี้มันดังระเบิด ผมเองก็เริ่มกังวลขึ้นมาเหมือนกัน ดังนั้นผมจึงโทรหาเจ้าเอ็มเพื่อนผมกับเอสจังเพื่อนสาวของผม เพื่อให้พวกเขาได้รู้ทั่วกันว่า ตอนนี้มันเกิดอะไรขึ้นมาแล้วบ้าง เอ็มบอกว่าการรู้ว่าพวกเราอยู่ที่ไหน มันคงสู้ไม่ได้กับการที่พวกเขาได้รู้ต้นสายปลายเหตุแน่ๆ ดังนั้นผมไม่ควรกังวลอะไรมากมายนัก ซึ่งผมเองก็อาศัยโอกาสในการคุยรอบนี้ สอบถามเขาอีก สองสาม เรื่อง ที่ผมลืมถามเขาไปเมื่อครั้งก่อน แน่นอนเจ้า สองสาม เรื่องที่ว่านั้น หนึ่ง นอกจากเอสจัง แล้วคนที่เหลือล่ะ อย่างผมหรือเคจังจะต้องเจอกับอะไรหรือเปล่า สอง ก่อนที่เจ้ากล่องนั้นมันจะเดินทางมาถึงบ้านของผม คนในครอบครัวของเอสจัง หรือใครก็ตามที่เห็นมาในโรงเก็บของ พวกเขาจะเป็นอะไรไหม และสาม เจ้าโคโทริบาโกะ เจ้ากล่องนั้นมันคืออะไร ซึ่งคำตอบของเอ็ม ผมขอเล่าแยกไว้เป็นหัวข้อดังต่อไปนี้ เกี่ยวกับคำถามที่หนึ่งและสอง เอ็มตอบผมว่า เจ้ากล่องนี้มันมีผลเฉพาะกับเด็กและสตรี ที่ต้องเน้นว่าเป็นสตรีในวัยเจริญพันธุ์ พ่อและน้องชายของเอสจัง พวกเขาจะไม่เป็นอะไร แต่สำหรับแม่ของเธอ เอ็มก็ไม่แน่ใจนะว่าท่านหมดประจำเดือนไปหรือยัง ยายของเอสจังก็เช่นกัน แต่ที่มันแน่นอนก็คือตัวของผมจะไม่มีทางเป็นอะไรแน่ๆ แต่กับเคจัง เอ็มกังวลอยู่นิดหน่อย เพียงแต่เค เธอไม่ได้แตะต้องกล่องอะไรนั้นยาวนานมากนัก ซึ่งเรื่องนั้นมันก็ควรจะไม่เป็นอะไรกับเธอ แต่ถ้ามันจะเป็น เอ็มเขาก็อยากพาเคจังไปพบคุณพ่อของเขาดีกว่า ส่วนข้อสาม เอ็มบอกผมว่าเขาเองก็ไม่ค่อยรู้อะไรมากนัก เขาบอกได้แค่ว่าโคโทริบาโกะความหมายตรงตัวของมันคือกล่องขโมยเด็ก ผมไม่รู้หรอกว่ามันจะขโมยเด็กได้จริงๆหรือเปล่า เอ็มอาจจะแค่โกหกผมเพื่อให้ผมไม่สนใจอะไรมันอีกต่อไป แต่พอผมลองมองย้อนกลับไป สิ่งที่เอ็มคุยกับผมเมื่อวาน มันเหมือนกับเขาประเมินผมว่าผมคงยังไม่รู้อะไรแน่ๆ และท่าทีของเขาก็ไม่ได้คิดอยากจะเก็บงำอะไรไว้มากมาย ดังนั้นสิ่งที่ผมรู้มาทั้งหมดตอนนี้ นอกจากจะทำให้ผมหวาดกลัวแล้ว ผมยังอยากรู้ให้มากขึ้นกว่าเดิมอีก ต่อมาผมได้คุยกับเอสจัง เธอพูดถึงช่วงเวลาสั้นๆ มันเป็นช่วงที่ผู้รับเหมาที่จ้างมา เริ่มเข้ามารื้อโรงเก็บของตอนนั้น เธอบอกว่ามีชายชราคนหนึ่งยืนอยู่ใกล้ๆ และวันพรุ่งนี้เอสจังอยากคุยกับพวกเราทุกคน ดูเหมือนเอสจังเองก็อยากรู้อะไรมากกว่าความหวาดกลัว คงเพราะเธอเป็นผู้เกี่ยวข้องคนสำคัญ ก็เลยอยากรู้เรื่องกล่องนั้นเหมือนกัน ว่ามันคืออะไร หลังจากผมคุยกับเอ็ม มันก็ได้ข้อสรุปว่าในวันพรุ่งนี้พวกเราทั้งสี่คนจะต้องนัดพบเพื่อพูดคุยกัน แต่ผมเองก็ไม่รู้เหมือนกันว่าเคจังแฟนของเอ็ม เธอจะอยากมาด้วยหรือเปล่า แน่นอนมันน่าจะดีที่สุด ถ้าการได้ฟังเรื่องราวของกล่องนั้นจะมาจากปากคุณพ่อของเอ็มโดยตรง แต่ก็แน่นอนเช่นกันที่เอ็มจะต้องลังเล ดังนั้นคนที่ควรสอบถามคงไม่ใช่เขา แต่เป็นผมต่างหากที่สมควรจะเป็นผู้สอบถาม และผมจะถามคุณพ่อของเอ็มทันที แต่โอกาสมันคงไม่ใช่ตอนนี้หรอก เพราะอะไรนะเหรอ มันแบบนี้ครับ ถึงแม้พวกเราจะมากันไกล ผมก็อยากได้ข้อมูลมาเติมเต็ม แต่ผมก็ไม่อยากจะไปปลิ้นกับเอ็ม จนอาจเป็นเหตุทำให้เสียเพื่อนรัก เนื่องจากไปวุ่นวายในกิจการบ้านของเขา มันทำให้ผมกลับมาคิด ถ้าใครในที่นี้อยากให้ผมหยุดเล่า ผมจะหยุดเล่าทันที แต่กับตอนนี้เหมือนผมกำลังดำดิ่งไปกับความอยากรู้อยากเห็น ร่วมไปกับความรู้สึกผิดพอสมควร กับเรื่องราวทั้งหมด ผมจะเริ่มจากสิ่งที่พูดคุยกันเมื่อวาน มันคงจะยาวจนน่าเบื่อแน่ๆ แต่ผมเองก็ไม่รู้จะทำยังไงดี คือหลังจากที่พวกเราทั้งสี่ได้พูดคุยกันจนจบแล้ว ผมก็ตัดสินใจที่จะมาบอกที่นี่ ซึ่งตัวของผมก็มีเรื่องอยากจะขอพวกคุณอยู่เรื่องหนึ่ง แต่ก็คงจะขอกันในตอนท้าย ดังนั้นโปรดติดตามกันไปยาวๆก่อน มันเป็นการสนทนาที่ค่อนข้างใช้เวลาไปไม่น้อย ดังนั้นตรงไหนที่ผมพอจะสรุปได้ ผมจะทำให้มันสั้นที่สุด แต่ถ้าตรงไหนมันไม่ได้จริงๆ ผมจะพยายามใช้ความทรงจำของผม ถ่ายทอดข้อความของทุกคนที่ต้องเข้ามาเกี่ยวข้องกับเรื่องครั้งนี้ และก็อยากจะให้เข้าใจว่ามันจะต้องมีบางจุดที่ผมต้องขอเซ็นเซอร์เอาไว้ ด้วยตัวอักษรย่อเหมือนเคย ผมอยากเหลือพื้นที่ส่วนตัวให้กับทุกคนในเรื่องเล่า แน่นอนรวมถึงตัวของผมเองด้วย ในค่ำคืนของวันที่หก ทุกคนนัดหมายกันไปที่บ้านของผม แต่ด้วยเหตุบางอย่างมันทำให้เกิดเรื่องราวแปลกๆที่บ้านของเอสจังขึ้นมา มันส่งผลกับครอบครัวของเธอไปจนถึงเพื่อนบ้านคนที่เข้ามาเกี่ยวข้อง จนเกิดเป็นความวุ่นวายรอบใหม่ ทำให้การนัดหมายครั้งนี้จำเป็นต้องเปลี่ยนสถานที่นัดไปเป็นที่บ้านของเอสจังแทน พวกเราทั้งสี่คนได้แก่ตัวของผม เรียกผมว่า เอ ก็แล้วกัน แล้วก็มีเจ้า เอ็ม เอสจัง แล้วก็ เคจัง ก็จะมีพ่อแม่ของเธอไปจนถึงคุณปู่และคุณย่า ส่วนชายชราเพื่อนบ้านคนนั้น ผมขอเรียกเขาว่าเจซังก็แล้วกันนะครับ และต่อไปนี้มันคือสิ่งที่เกิดขึ้นไปแล้ว สองวันหลังจากเกิดเหตุที่บ้านของผม ผู้รับเหมาเข้ามาถึงบ้านของเอสจัง วันนั้นคือวันที่ ยี่สิบสาม พฤษภาคม พวกเขามากันพร้อมเครื่องไม้เครื่องมือ และในขณะที่พวกเขากำลังจะเข้าไปที่สวนหลังบ้านของเอสจังนั้น เจซังก็เดินเข้าไปหาพ่อของเอสจังทันที หลังจากที่ทั้งสองพูดคุยทำให้เจซังรู้ว่าผู้รับเหมาที่เดินทางมากำลังจะมารื้อโรงเก็บของตรงนั้น เจซังเริ่มอาละวาดเหมือนเขาจะทะเลาะกับพ่อของเอสจังด้วย ซึ่งเธอก็ได้ยินทั้งหมด มันทำให้เอสจังต้องตัดสินใจ บางทีเจซังน่าจะรู้เรื่องกล่องแน่ๆ เธอเดินออกไปหาเจซังโดยมุ่งหวังที่จะสอบถามแกตรงๆ โดยตอนนั้นคนที่บ้านของเธอยังไม่มีใครรู้เรื่องน่ากลัวที่เกิดขึ้นในบ้านของผมเมื่อคืนนั้น เอสจังเดินเข้าไปก็เห็นเจซังกำลังวุ่นวาย เขาตะโกนเสียงดังลั่นว่าห้ามรื้อโรงเก็บของนั่นเด็ดขาด เอสจังจึงถามถึงเหตุผล เธอถามเจซังว่าไอ้ที่ไม่อยากให้มันถูกทำลาย เป็นเพราะเจ้ากล่องนั่นใช่ไหม คำถามของเธอทำให้เจซังหยุดชะงัก เปลี่ยนทีท่ากลายเป็นแปลกใจ หันมาถามเอสจังทันทีว่า เธอเจอกล่องนั่นไหม เกิดอะไรขึ้นกับกล่องบ้างไหม แล้วเธอยังสบายดีอยู่ใช่ไหม เอสจังจึงเล่าเหตุการณ์ที่เพิ่งเกิดที่บ้านของผมไป เจซังถึงกับเปลี่ยนท่าที เอาแต่กล่าวโทษตัวเอง แล้วขอโทษเอสจังว่า มันเป็นเพราะฉันที่ไม่ได้พูดอะไรเกี่ยวกับมัน มีบางสิ่งที่ฉันจะต้องคุยกับที่บ้านของเธอ พอเจซังพูดจบเขาก็รีบเดินกลับเข้าบ้าน เอสจังบอกว่าเรื่องนี้มันทำให้พ่อของเอสจังไม่เข้าใจแต่หลังจากที่เธอคุยกับเจซังเธอก็หวังว่าเขาจะกลับมาเล่าอะไรบ้าง แต่สุดท้ายเจซังก็ไม่มาเขาคงไม่ได้คิดจริงจังกับสิ่งที่เขาเคยสัญญาเอาไว้ สร้างความไม่เข้าใจจนกระทั่งเอสจังติดต่อมาหาผมและเมื่อเธอได้พบกับเอ็มเอสจังก็คิดว่าวันนี้มันน่าจะเหมาะที่สุดในการเปิดเผยเรื่องราวทุกอย่าง เจซังสมควรจะต้องบอกพวกเรานั่นก็เลยทำให้เอสจังร้องขอให้คุณพ่อของเธอมาช่วยไปเรียกเจซังออกมาเพื่อพูดคุยเรื่องนี้กันต่อ จนเมื่อเจซังออกมาพ่อของเอสจังจึงถามเขาไปตรงๆแต่ดูเหมือนเจซังยังลังเลเพราะเห็นว่าพวกเราทั้งสี่คนยืนอยู่ด้วย นั่นจึงทำให้เอ็มพยายามพูดไกล่เกลี่ยเจซัง เจซังคุณจะรังเกียจไหมถ้าผมจะขอเป็นคนเล่าเรื่องนี้ก่อน เจซังครับเดิมทีเจ้ากล่องเนี่ยมันก็เคยอยู่ในครอบครองของคุณใช่ไหม ถ้าเจซังพูดถึงคำสาปกับใครบางคนสมัยเนี้ยพวกเขาอาจจะนึกถึงแต่เรื่องสยองขวัญ แต่เจ้ากล่องนั่นมันเป็นอย่างอื่น ผมเคยได้ยินมาเยอะแยะจากคุณพ่อและคุณปู่ผมเคยเห็นพวกเขาทิ้งกล่องแบบนี้ไปหลายกล่องแล้ว ทั้งคุณพ่อและคุณปู่มักจะพูดถึงพวกมันอย่างจริงจังพวกเขาทำบัญชีแยกประเภทระบุรายละเอียดการติดต่อกับพวกเขาเหล่านั้นทุกคนในกรณีที่อาจจะเกิดเหตุสุดวิสัยไปจนถึงมีคนเสียชีวิตที่มีสาเหตุมาจากกล่องพวกนั้น ซึ่งเจซังก็น่าจะทราบดีใช่ไหมครับ คุณพ่อของผมเองก็สงสัยในเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นกับผม เรียกได้ว่าเรื่องนี้ผมต้องมีส่วนเกี่ยวข้องอยู่แล้วมันทำให้ผมกับพ่อต้องกลับมาตรวจสอบบัญชีนั่นกันเมื่อคืน มันทำให้พวกเรารู้ว่าจุดที่ตั้งของกล่องจิปโปมันควรจะอยู่ที่บ้านของเจซัง แล้วถ้าสิ่งที่ผมพูดมันถูกแสดงว่ามันต้องมีบางอย่างไม่ถูกต้องเกิดขึ้นมาซึ่งคุณพ่อเขาใช้คำว่ามันต้องมีอะไรผิดแน่นอน เดิมทีครอบครัวของผมมีกฎว่าห้ามยุ่งเกี่ยวกับกล่อง แต่ครั้งนี้ดูเหมือนพวกเราจะไม่มีทางเลือกคุณพ่อของผมก็อยากมาคุยนะครับแต่ท่านมองว่าในเมื่อผมเป็นคนทำพิธีชำระกล่องนั้นผมก็ควรจะเป็นคนที่ต้องมาอยู่ที่นี่ในวันนี้นี่แหละครับ เจซังเงียบไป ใช่ ทุกคนก็เงียบ ตอนนั้นเจซังครับถ้าเจ้ากล่องนั่นมันไม่ได้อยู่ที่บ้านของคุณ มันก็ต้องแน่นอนใช่ไหมครับว่าคุณพ่อของเอสจังเขาก็คงไม่รู้เรื่องอะไรเลย ผมเข้าใจว่าหลังจากที่คุณปู่ของเอสจังได้รับกล่องมาจากบ้านของทีซังเพียงไม่นานคุณปู่ของเอสจังเขาก็เสียชีวิตไปใช่ไหมครับ ตามบัญชีแยกประเภทมันบอกว่าภายในหนึ่งปีกล่องมันควรจะย้ายมาจากบ้านของทีซังไปยังบ้านของเอสจังแล้วก็ต้องไปอยู่ที่บ้านของเจซังนะครับ และคุณปู่ของเอสจังก็คงไม่ทันได้เล่าเรื่องของกล่องให้กับลูกชายของเขา ยิ่งไปกว่านั้นเมื่อพวกเรามาพิจารณาถึงจำนวนปีที่จะต้องทำพิธีส่งต่อมันก็ควรจะเป็นไปได้ว่าตอนนี้มันควรจะถึงตาที่พ่อของเอสจังต้องส่งต่อกล่องใบนี้ไปให้กับบ้านของเจซังแล้ว แต่กลายเป็นว่ากล่องมันยังคงอยู่ที่บ้านของเอสจัง มันก็แปลกๆอยู่นะครับ ตัวผมเองไม่ค่อยจะได้ทำงานกับครอบครัวสักเท่าไหร่ ผมเลยไม่ได้สนใจในบัญชีแยกประเภทเล่มนั้นเลย แต่จนเมื่อวานผมกับคุณพ่อรู้สึกประหลาดใจแล้วก็มาได้ยินเรื่องที่เอสจังเล่าอีก มันอาจจะเป็นแค่เรื่องผิดพลาดก็ได้เพราะเจซังเองก็อาจจะไม่รู้เรื่องกล่องนี้เหมือนกัน แต่เจซังรู้ไหมครับถึงคุณจะรู้ว่ามันมีแต่คุณเองกลับไม่เคยได้ดูแลมันเลย ถึงแม้คราวนี้ผมจะสามารถชำระล้างกล่องได้แต่ถ้าเจซังไม่โปร่งใสกับการตอบคำถามของผมทุกข้อ เรื่องทุกอย่างมันก็คงจบไปเลยแบบนี้แน่ๆ ถ้าหากมีอะไรผิดพลาดโดยที่ไม่มีใครรู้ว่ากล่องใบนั้นยังอยู่ที่บ้านของเอสจังมันก็คงจะดีกว่าสินะครับ แต่ด้วยความที่คุณเป็นคนใจร้อนแถมยังกลัวอะไรบางอย่าง มันก็เลย ใช่ไหมครับ วันนี้น่ะผมคงไม่ได้มาที่นี่ด้วยซ้ำถ้าเมื่อคืนพวกเราไม่ได้ดูบัญชีแยกประเภทนั้นอีกครั้งเพราะกฎมันห้ามไม่ให้พวกเรามาเกี่ยวข้อง ดังนั้นผมอยากให้เจซังมองมาที่ผมว่าที่ผมต้องมาที่นี่ในวันนี้มันเป็นเพราะว่าผมต้องมา ผมหัวเสียนะครับพ่อของผมก็เหมือนกันแต่พวกเราก็เข้าใจดีว่าการต้องทำตามกฎที่บรรพบุรุษเขาตกลงกันไว้โดยที่ตัวของคุณไม่มีสิทธิ์จะโต้แย้งอะไรมันก็คงทำให้คุณหัวเสียได้เหมือนกัน แต่กฎมันก็ต้องเป็นกฎการพยายามหนีจากมันก็ต้องถือว่าเป็นเรื่องที่รุนแรง ผมเข้าใจหมดแล้วนะครับเพราะผมเองก็รู้สึกไม่ต่างกัน ตอนที่ผมเห็นเจ้ากล่องนั่นสิ่งแรกที่ผมอยากทำก็คือการวิ่งหนี มันแค่แวบเข้ามาแต่ตอนนั้นผมเองก็ไม่ต้องการอะไรมากกว่าการอยากวิ่งหนีจริงๆการที่ต้องเก็บงำมันไว้จะสิบปีหรือหลายสิบปีผมเองก็นึกไม่ออกนะครับว่ามันจะน่ากลัวแค่ไหน แต่ในเมื่อมันเกิดขึ้นที่นี่นั่นก็หมายความว่ามันเป็นเรื่องที่ต้องจัดการไม่ต่างจากกล่องใบอื่นๆรู้ไหมครับเอสจังน่ะเธอแทบไม่ได้เข้าใกล้กล่องนั้นเลยทุกอย่างเป็นเพียงแค่ความบังเอิญบังเอิญที่พวกเราต้องได้พบมันในวันนั้น ถ้าพวกเราไม่ได้อยู่ที่นั่นป่านนี้เอสจังคงตายไปแล้ว และตอนนี้กล่องใบอื่นมันก็อาจสร้างความเสียหายได้ในอนาคตเช่นกัน ผมอยากให้เจซังบอกผมว่าทำไมมันถึงเป็นแบบนั้นได้ล่ะครับ ตอนที่เกิดเรื่องเคจังก็อยู่ที่นั่นด้วยนะครับเธอเป็นผู้หญิงและเธอก็สามารถให้กำเนิดบุตรได้ ดังนั้นเธอเกี่ยวข้องกับเรื่องนี้แน่นอนครับไม่มีทางเป็นคนนอกไปได้เลยเพราะเธอก็สามารถเป็นเหยื่อได้เหมือนกัน ส่วนผู้ชายคนนั้น เอ ดูๆไปเขาก็ควรจะเป็นคนนอกจริงๆนะครับ แต่บางทีเขาอาจไม่ได้เป็นคนนอกอย่างที่คิดเพราะชื่อสกุลของเขา โอโอ มันคือนามสกุลที่ดูทั่วไปสำหรับเรื่องนี้หรือเปล่าล่ะครับ ผมงงทำไมเอ็มถึงพูดชื่อสกุลของผมนะ เจซังหันมาที่ผมแล้วก็พยักหน้ารับ เขาบอกว่า จริงด้วยสินะ จากนั้นเจซังก็เริ่มเล่าต่อ ฉันควรอธิบายเกี่ยวกับกล่องใบนั้นเสียก่อนสินะ คือทั้งบ้านของเอสจังบ้านของฉันรวมไปถึงบ้านของทีซังที่อยู่ตรงข้ามนั้น พวกเรามีหน้าที่ดูแลชิปโป อะไรนะ ชิปโป หมายความว่าที่ผมเข้าใจว่ามันคือชิปโปจริงๆแล้วมันคือชิปโปอย่างนั้นหรอกเหรอ กล่องมันถูกแบ่งกันดูแลระหว่างบ้านของพวกเราทั้งสามพวกเราผลัดกันดูแลมันโดยหลังจากที่หัวหน้าครอบครัวเสียชีวิตครอบครัวต่อไปจะต้องรับมันต่อจากทายาทของตระกูลคนก่อนหน้า จากนั้นครอบครัวต่อมานั่นก็จะต้องเก็บรักษามันเอาไว้ จนเมื่อหัวหน้าครอบครัวของพวกเขาตายก็จะต้องส่งมันต่อไปให้กับครอบครัวลำดับต่อมาอีกรอบ วนไปซ้ำแล้วซ้ำเล่า หัวหน้าตระกูลจะต้องอธิบายเกี่ยวกับมันเพื่อให้ทายาทปฏิบัติกันต่อไป หากพวกเขายังไม่มีทายาทมันก็จำเป็นจะต้องรอจนกว่าพวกเขาจะมีทายาทขึ้นมา หากมีเหตุจำเป็นทำให้หัวหน้าตระกูลไม่สามารถส่งต่อหน้าที่นั้นได้หรือส่งต่อให้ทายาทเขาทำต่อไปได้ เจ้ากล่องนั้นมันจะต้องถูกส่งไปยังบ้านถัดไปอยู่ดี มันเป็นแบบนี้เรื่อยมาซึ่งพวกเราเองก็จะพยายามไม่พูดถึงเรื่องนี้กับคนนอก และเหตุผลที่ต้องทำแบบนี้มันเพราะการส่งต่อมันต่อไปคือทำให้สิ่งที่มันอยู่ข้างในกล่องนั้นค่อยๆอ่อนแรงลง และเมื่อหัวหน้าครอบครัวใหม่ได้รับกล่องนั้นมาดูแลต่อก็จะต้องเก็บมันเอาไว้ให้ห่างจากผู้หญิงและเด็กในบ้าน จากนั้นบ้านที่ไม่ได้มีหน้าที่ดูแลกล่องก็จะต้องรับหน้าที่คอยเฝ้าระวังให้กับบ้านที่ทำหน้าที่ดูแล พวกเขาจะได้รับกระดาษยันที่จะถูกส่งมาจากบ้านของเอ็ม พวกเขาจะเปลี่ยนเอายันแผ่นเก่าที่ติดอยู่บริเวณกล่องนั้นกันใหม่ ครอบครัวที่ต้องเก็บกล่องไว้จะต้องดูแลกล่องไปตามปีที่กำหนดจนเมื่อของที่อยู่ในกล่องอ่อนแอลงก็ค่อยไปรายงานให้ทางครอบครัวของเอ็มเขารู้ ถึงตอนนั้นบ้านของเอ็มจะต้องทำหน้าที่ดูแลต่อโดยจะต้องนำมันไปไว้ที่ศาลเจ้าประจำตระกูลของเอ็มนั่นแหละ จากนั้นตามข้อตกลงในครอบครัวของเราที่มีมาตั้งแต่อดีตก็จะช่วยดูแลมันต่อไป ต้องจัดทำพิธีรำลึกถึงคนตาย สิ่งนี้จะถูกจัดขึ้นมาโดยจะต้องทำพร้อมกันกับทางตระกูลที่ดูแลในปัจจุบันตามที่บัญชีแยกประเภทได้ระบุเอาไว้ทั้งหมด ใช่ เดิมทีฉันก็ควรจะต้องได้รับกล่องนั้นหลังจากที่ปู่ของเอสจังเสียชีวิต แต่ฉันกลัวที่จะเข้าไปบอก ฉันขอโทษนะ โปรดยกโทษให้ฉันด้วย เพราะหลังจากที่ทีสั่งตายจนมันผ่านมาถึงบ้านของเอสจัง ฉันกลัวทั้งๆที่รู้ว่ากล่องนั้นมันไม่มีผลกับผู้ชายอย่างฉัน ฉันกลัวที่พ่อของเอสจังจะนำกล่องนั้นมาให้ฉันดูแลต่อ แต่พองานศพปู่ของเธอผ่านไป มันก็ไม่มีใครส่งกล่องนั้นมาให้ที่บ้านฉันเลย ฉันไปคุยกับทางบ้านของทีซัง พวกเราก็เดาว่ามันน่าจะเป็นไปได้ที่พ่อของเอสจังจะไม่รู้เรื่องกล่องนั้น และบางทีนี่มันอาจจะเป็นโอกาสทองของพวกเราที่จะได้หนีจากมันกันทั้งหมด สิ่งแรกที่ฉันทำคือการไปถามคนที่เกี่ยวข้องเพื่อจะได้แน่ใจจริงๆว่าพ่อของเอสจังเขาไม่รู้เรื่องนี้ พวกเราจึงคอยเฝ้าดูโรงเก็บของนั่น จนกระทั่งทางบ้านของทีซังได้เข้าไปดึงกระดาษยันออกไปจากตัวกล่องเพื่อจะได้เอายันแผ่นใหม่มาเปลี่ยน ซึ่งพวกเราก็วางแผนกันว่าถ้านำยันแผ่นใหม่มาติดได้สำเร็จพวกเราก็จะรีบย้ายออกไปจากที่นั่นทันทีและทุกฝ่ายเขาจะได้เข้าใจไปว่า อ่าพวกเราทำภารกิจนี้จบแล้วสินะ แต่ฉันก็ไม่ได้ย้ายไปยังคงเฝ้าดูบ้านของเอสจังต่อไป จนเวลาผ่านไปหลายปีฉันก็ว่าจะนำเจ้ากล่องใบนี้ไปส่งให้ที่ศาลเจ้าของตระกูลเอ็ม ฉันขอโทษเพราะครอบครัวของเอสจังไม่มีใครรู้เรื่องกล่องนี้กันเลย ฉันเคยคิดไปด้วยซ้ำว่าถ้าแม่ของเอสจังหรือเอสจังเขาเป็นอะไรไป ฉันก็คงไม่ถูกจับได้แน่ๆเพราะพวกนั้นไม่ได้รับสิทธิ์ให้เข้าไปเกี่ยวข้องกับกล่องอยู่แล้วเนื่องจากพวกเธอไม่ใช่ทายาทสืบสกุล ฉันคุยเรื่องนี้กับบ้านของทีซังมาตลอด ส่วนเรื่องกล่องใบอื่นๆฉันเองก็ไม่รู้อะไรเลย และกับสิ่งที่เกิดขึ้นฉันก็ไม่คิดว่ามันจะมีเรื่องตามมาขนาดนี้ ขอโทษจริงๆนะ หลังจากเจซังพูดจบเขาก็คุกเข่าขอโทษซ้ำแล้วซ้ำเล่า เห็นได้ชัดว่าพ่อของเอสจังนั้นได้รับคำสั่งจากพ่อของเขาแค่ว่าจงอย่าเข้าไปใกล้โรงเก็บของที่หากมองจากความเป็นจริงมันคงดูน่าขนลุกสุดๆเลยนะครับที่จู่ๆคนในบ้านจะมาห้ามไม่ให้ใครเข้าไปใกล้ที่แบบนั้น แต่แล้วเอสจังเธอก็เข้าไปใกล้มัน หลังจากการพูดคุยมันทำให้ปริศนาถูกไขกระจ่าง เพราะเมื่อเอสจังพบกล่องนั้นทุกอย่างก็ได้รับการชำระจนเสร็จสิ้น ในตอนแรกพ่อแม่และย่าของเอสจังไม่อยากจะเชื่อว่ามันเป็นเรื่องจริง แต่ก็เห็นได้ชัดเจนว่ามีเพียงคุณย่าของเอสจังเท่านั้นที่ดูเหมือนจะเข้าใจทุกอย่างได้เร็วที่สุด ท่านผู้สรุปให้ว่า นั่นคือเหตุผลที่เขาไม่อยากจะให้พวกเราเข้าไปใกล้โรงเก็บของนั่นสินะ ก็จบไปอีกตอนแล้วนะครับกับโคโทริบาโกะกล่องกระชากวิญญาณ โดยในตอนที่สองนี้ก็เรียกได้ว่ามีปริศนาบางส่วนได้ถูกไขกระจ่างไปแล้วนั่นก็คือสาเหตุที่ทำให้เอสจังได้ไปเจอกล่องนี้ที่โรงเก็บของ แต่มันยังมีอีกหลายปริศนานะครับที่เราจะต้องตามดูกันต่อว่าเจ้าโคโทริบาโกะเนี่ยมันเกิดขึ้นมาได้ยังไงใครเป็นคนสร้างมันและพวกเขาสร้างมันขึ้นมาทำไมใช่ครับยังไม่จบนะครับไว้ติดตามกันต่อในคลิปหน้าจะรีบทำให้เสร็จเร็วที่สุดนะครับ หลังจากจบรายการมิติที่หกแล้วอย่าลืมกดติดตามกันเอาไว้กดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจและอย่าลืมทิ้งคอมเมนต์กันเอาไว้ด้วยนะครับยังมีเรื่องราวต่างๆอีกมากมายรอคุณอยู่สำหรับวันนี้ สวัส ดี